วันนี้มาพร้อมแบบบรรยากาศแบบฟ้าครึ้มๆครับผมดูหมอก นี่ก็ตอนนี้เราอยู่อีกสถานที่หนึ่งครับผม นครจีหลงใช่ไหมที่ไต้หวัน นี่ เป็นสถานที่ยอดฮิตเลยที่นี่เป็นแลนด์แลนด์มาร์กเนาะ ของที่นี่คือตึก อะไรนะตึกตึกสีแล้วก็เป็นท่าเรือเนาะ รอบข้าง แต่ก็ฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจวันนี้ ลองดูซิว่าตรงนี้เขาเรียกว่ายังไง เถิงปิงเหรอ ใช่ไหม ก็สำหรับคนที่มีข้อมูลก็ ช่วยกันแชร์หน่อยเพราะผมไม่ได้เตรียมอะไรเลยเพราะผ่านพอดีผ่านมาพอดี โอเคก็ขอลาไปพร้อมกับ บรรยากาศแบบนี้เลย ครับบ๊ายบาย สั้นๆวันนี้มาสั้นๆ
Oh no!
ก็สถานที่ที่สองเนาะ ลมแรงมาก มีฝนปล่อยๆหน่อย จุด ชมวิวของเรา ที่นี่เหอปิง หมากงนะเป็นเหมือนเป็นสวนสาธารณะมั้ง เป็นวงเวียนเป็นแบบว่าเหอปิงไอแลนด์ครับ Island Park ภาษาอังกฤษ
Okay.
มีวิวคนขี่แล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปข้างบนกัน ข้างบนยังมีจุดชมวิวข้างบนอยู่ ดู คือถ้า ไม่พยายามมาก็คือแบบ ก็ไม่มีอะไรเอาเอาไปฝากให้ดูเนาะ ก็อยากแบบรันทดมาก โอเคเราเราไปกัน ก็มีคนหน่อยๆ ผมยังมีเสื้อคลุมแล้วดู ดูมีนักท่องเที่ยวที่แบบว่า อ่ายังมีเสื้อกันฝนอยู่แต่เราเนี่ยซีไม่มีเลย เราต้องรีบลงไปข้างล่างแล้ว เดี๋ยวเป็นหวัดตาย ยังมีโปรแกรมอีกที่ยังต้องไปอีกหลายที่ เมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยเนาะ ไม่น่าจะมีละ เพราะเห็นข้างบนก็คือไปไม่ได้เลยนะ ก็มีแต่ทางที่แบบลงข้างล่าง วิวทิวทัศน์ของเกาะนี้ก็จะเป็นแบบ ชายฝั่งที่โดนคลื่นทะเลกัดเซาะเนี่ยครับ เป็นก้อนหินอย่างเงี้ยนะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับ จุดเหอปิง หมากงเหวียนนะตรงนี้ ได้เวลาลงแล้ว จุดบนเขาที่เราไปมาเนาะ บนนั้น นี่เป็นบริเวณด้านล่างละ ฝนตก ต้องรีบกลับละ บ๊ายบาย ไม่รู้ว่าจะได้ไปสถานที่อื่นอีกหรือเปล่าเนาะ ไว้คุยกันใหม่ครับทุกคน